อ่ะสวัสดีไปทางพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านกันแล้วกันครับ ก็ ตอนนี้ได้มาอัปเดตอยู่ที่นะครับ ผมจังหวัดชลบุรีนะครับ ผมศรีราชานะครับ ผมก็ได้มาทำงานอยู่ที่ นะครับ ผม นี่นะครับมาทำงานที่อยู่ที่นี่ครับ ผมอ่าโจ้หม้อดินครับ ผมก็ได้มา ปรับปรุงร้านอาหารนะครับ ผมก็เป็นประมาณร้านเพื่อชีวิตนะครับ ผมก็ ดีใจนะครับ ผมพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ละแวก แถวนี้ก็ ใครที่มีไลน์ของดีเจพลคนหน้ามนอย่าลืมส่งพิกัดมาให้ด้วยเด้อเพราะวันไหนว่างๆก็เดี๋ยวจะไปหาเล่นด้วยกันแล้วกันครับ วันนี้ก็ได้มาอยู่ตรงนี้ครับในจุดจุดนี้ครับผม ร้านโจ้โมดินนะครับ ผมก็เป็นสถานที่ พักผ่อนมานั่งฟังเพลงชิลๆนะครับ ผมช่วงเย็นๆเลิกงาน แล้วก็มีเครื่องดื่ม หลายอย่างนะครับ ผมที่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่จะมานะครับ ผมก็มานั่งกินเย็นๆชิวๆครับ ผมคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับ